เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยบรรยากาศดี ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่กันนะครับ หลังนี้ราคาไม่แพงด้วยครับเจ้าของต้องการขายแบบด่วนๆเลย ขายเพียง 790,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมที่ดินครับ พร้อมอยู่ได้เลย น้ำพร้อมไฟพร้อมครับ อยู่ได้ปกติได้เลยครับ จะอยู่หรือปล่อยเช่าก็โอเคนะครับบอกเลยครับ ตอนนี้มีผู้เช่าออกแล้วนะครับ ครับ ตรงนี้มีคนเช่าแน่นอนครับ ทำเลดี ตอนนี้ผู้เช่าออกให้แล้วนะครับ ก็เจ้าของใหม่อยากจะเข้าไปอยู่ หรืออยากจะปล่อยเช่าต่อก็ มีรายได้เข้าแน่นอนครับ พื้นที่กว้างนะ พื้นที่1ไร่เลย มีรั้วลวดหนามล้อมรอบพื้นที่ นะครับ อาณาเขตชัดเจน ประตูรั้วเป็นไม้ผสมเหล็กนะครับ แบบเลื่อน ตัวบ้านครับ มี1ห้องนอน 1ห้องน้ำ มีบ่อน้ำหน้าบ้านครับ มีเพื่อนบ้านรอบๆไม่เปี่ยวไม่ป่าไม่น่ากลัวอยู่อาศัยได้จริง ใกล้แหล่งชุมชนใกล้ตลาดนะครับ พิกัดอยู่ตำบลสระกระโจม อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านสวนเลยครับ ฟินๆ สำหรับอยู่อาศัยอย่างแท้จริงครับ หลีกหนีความวุ่นวายในเมืองในที่ทำงานครับ กลับมาบ้านก็ได้พักผ่อนเงียบสงบ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีบ้านสวยทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ